แกฉันมีความรู้สึกว่าตัวเองกำลังโดนตก ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนคือสวีเจิ้นเซวียนจากซีรีส์สู่ภูผามหาสมุทรนั่นเอง คือบอกก่อนเลยที่ฉันมาดูสู่ภูผามหาสมุทรนะคือฉันตามพี่อี้มา ฉันน่ะไม่ใช่เมนพี่อี้นะแต่รู้สึกว่าเราชอบการแสดงเขา แล้วพี่อี้กับซีรีส์แนวยุทธภพอะคือแบบคือที่สุดนะฉันก็เลยตามมา แต่สุดท้ายฉันโดนสวีเจิ้นเซวียนตก ซึ่งในเรื่องอ่ะเขาอ่ะรับบทเป็นหลิวซุยเฟิงเนาะเป็นรองประมุขพรรคอำนาจ ซึ่งเป็นลูกน้องของหลี่เฉินโจวแล้วก็เป็นคนที่เซียวชิวสุยอ่ะเข้าใจว่าเป็น NPC เฟิงหลาง ที่เป็นถุงนำโชคที่ตัวเองเขียนไว้ ซึ่งเอาจริงๆ ฉันน่ะรู้จักสวีเจิ้นเซียนมาจากซีรีส์ห้วงฝันหวนคืนของกัวจิงหมิงที่ออนไปปีที่แล้วเนาะในเรื่องอ่ะเขาก็รับบทเป็นเทพขุนเขาน้อยอิงเหลยใช่ปะ แล้วเรื่องนั้นคือแบบ ฉันร้องไห้กับตัวละครอิงเหลยเยอะมาก เพราะเขามีจุดจบที่เศร้ามาก แต่ฉันก็ไม่ได้โดนตกนะ ฉันแค่รู้สึกว่าแสดงได้น่ารักจัง ตอนเศร้าฉันก็เศร้าตามอย่างเงี้ย ก็คือแต่ยังไม่โดนตก แต่พอมาเรื่องนี้จ้ะหลิวซุยฟงคือโดนเส้นฉันมาก คือแบบเหมือนจะโดนตกตั้งแต่ดู teaser แล้วพอมาดูซีรีส์จริงๆ คือแบบ โดนตกไปเต็มๆเลยจ้ะ แล้วเรื่องเนี้ยเขาแสดงดีมาก งานสายตาเอ่ยอะไรเอ่ยคือแบบเขาลบภาพอิงเหลยในหัวฉันออกไปหมดเลย แกเข้าใจไหมคืออิงเหลยอะภาพจำของอิงเหลยในห้วงฝันหวนคืนอะจะเป็นแบบว่าเทพขุนเขาน้อย ความฝันคือเป็นพ่อครัวเนาะ ชอบทำอาหาร ใจดีร่าเริงแจ่มใสอะไรอย่างเงี้ย แต่พอผ่านการสูญเสียก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นจากภาระหน้าที่ใช่ปะ แต่พอมาเป็นเรื่องนี้ เป็นหลิวซุยเฟิงคือแบบ แค่มองแค่เห็นน่ะยังไม่ต้องพูดไม่ต้องแสดงสีหน้าอะไรเยอะแม่ง คือรู้เลยว่าคนนี้ไม่ธรรมดา คนนี้เจ้าเล่ห์คนนี้แบบมี108แผนการอยู่ในหัว แล้วแบบ costume เอย makeup เอยบทเอยคือส่งไปหมดทุกอย่างคือแบบเป็นบทที่แบบ level up อะคือโตขึ้นมาก แล้วพี่อี้กับสวีเจิ้นเซียนอะอายุห่างกันประมาณ12ปี แต่เวลาที่หลิวซุยเฟิงอยู่กับเซียวชิวสุยอะ คือมันเขาแสดงทำให้เรารู้สึกว่าได้ว่า หลิวซุยเฟิงอะโตกว่าเซียวชิวสุยนะ มีประสบการณ์มากกว่าแบบเหมือนชีวิตผ่านเรื่องหลายๆมาเยอะกว่า มันทำให้ดูแบบเป็นพี่กับน้อง ซึ่งพี่อี้แสดงออกมาแบบนี้เราไม่แปลกใจนะ คือพี่อี้คือเชื่อใจเรื่องการแสดงได้อยู่แล้ว แต่สวีเจิ้นเซียนคือเก่งมากที่ทำให้เราเชื่อได้จริงๆว่าตัวละครหลิวซุยเฟิงอะโตกว่าจริงๆ แล้วตอนเข้าฉากกับพี่อี้อะทั้งแบบซีนอารมณ์ซีนต่อสู้ต่างๆ คือแบบไม่จมไม่หายไม่ตายนะจ๊ะ คือเลิศมาก จริงๆ แล้วด้วยเลือดสาววายของเรา ตอนที่แบบหลิวซีเฟิงอยู่กับเซียวชิวสุยอะมันแบบ มันเหมือนมันมีมวลอะไรสักอย่างที่ชวนให้จิ้นมาก คือแบบทั้งบทพูดเอ่ยงานสายตาเอ่ย สีหน้าเอ่ยอะไรต่างๆ แบบหลายฉากมากคือแบบให้คิดดีไม่ได้เลย ยกตัวอย่างคือแบบเหมือนช่วงที่เจอกันใหม่ๆใช่ปะแบบที่เซียวชิวสุยถามว่าเออแบบเจ้าแบบมีอะไรจะให้ข้าไหมในเมื่อเป็นสหายกันแล้ว แล้วแบบหลิวซีเฟิงที่บอกว่าแบบ ข้ามีแต่ตัว feel แบบอ๋อฉันมีแต่ตัวเธอจะเอาปะล่ะแบบเฮีย แล้วแบบ ไอ้นี่ก็ไอ้เซียวชิวสุยก็แบบว่าบ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบก็พากันยิ้มกันนะแกคือแบบ แกมันเคมีเคใจมากไม่ให้จิ้นยังไงไหว แต่จิ้นได้ไม่นาน เพราะเรารู้ว่าเบื้องหลังมันคือแผนร้ายใช่ปะล่าสุดก็คือหลิวซีฟงก็คือเปิดเผยตัวตนแล้วจ้ะว่า ฉันคือคนของพรรคอำนาจที่มาเอาป้ายคำสั่งวีรบุรุษแห่งใต้หล้า แล้วเซียวชิวสุยก็คือเสียใจมาก feel แบบโดนหักหลังอะ่ะ ก็สู้กันไปหนึ่งกลุ่มกระอักเลือดกันไป แตกหักเรียบร้อย แต่ ยังไม่หมด ระบบมีภารกิจใหม่ให้เซียวชิวสุยคือให้กล่อมเกลาหลิวสุยเฟิง แต่พระเอกอะเฮียยังไม่รู้นะว่า หลิวสุยเฟิงอ่ะก็คือคนที่ตัวเองเพิ่งปะมือไปก็คือเฟิงหลางปลอมอ่ะมารอดูกันว่าจะกล่อมเกลาสำเร็จไหม แล้วหน้า feed เราอะทั้งในTikTok ในเว่ยแล้วก็ใน X ใช่ปะ คนหวีดคู่นี้เยอะอยู่นะ แสดงว่าเราไม่ได้คิดไปเอง เคมีเคใจมันดีจริงๆ